แล้วไง
แล้วไงคือ
แล้วจะไง
เอาไงอ่ะ แม่งดูเก้าอี้ อารมณ์ไม่ดี ดูที่หลอดไฟเป็นรอยเลย
ก็เอ่ยถ้ากล้า
อ่ะดูดูดีๆอ่ะใช่ไหมหลอดไฟเป็นรอยไหมดู โอ้ ไปอ่ะ ไปไม่โดนแหละ
กล้าทุ่มกล้ากล้าทำก็ลองดู
ไม่กล้าหรอกใครจะกล้าทำเบน
เพราะว่ายังไงก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรอยู่แล้ว
ไม่ยังไงก็ไม่มีใคร
เพราะว่าหัวใจเบนไม่ได้อยู่ที่ตัวเบนแล้ว
ยังไงริวก็ไม่กล้าแบบทำเบนหรอกจริง จริงๆยังไงอะไรอะไรอ่ะ
อะกึม
เอาจะกินแล้วทำไมต้องยกอ่ะเก๊กเหรอเก๊กเหรอ
ฮะ
อะไรเป็นไรก้มหน้าทำไม
ก้มหน้าดูปลา
จะเปี้ยงนี่ไง ว้ายไม่โดนแหละ
อยู่กับเราจนกว่าจะถึงวันเสาร์ว่าจะหลบได้สักกี่น้ำ
อะไรว้ายว้ายอะไรไม่โดนไม่โดน อะไรอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
โอ้ยมือลื่น
เป็นไรเป็นไรเป็นไรฮะ ฮะฮะ อะไรอะไรอะไร ไม่หนีอะไรไม่ไม่ได้ตามจะมานั่ง
นั่งเหรอนั่งดิ
เอออะไรอะไรนี่เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
นั่งดิ
อย่าเนี่ยมันชอบเล่นเจ็บๆเนี่ย
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ เจ็บไหม